คือตอนนี้ทางฝ่ายเทคนิคก็คือ ทางสมาคมทางชมรมทุกชมรมทางสายพละทั้งหมดทางระบบยุทธศาสตร์คณะกรรมการยุทธศาสตร์ทั้งหมดคณะกรรมการบริหารสมาคมทั้งหมดได้คิดแผนในเรื่องของการบริหารจัดการในเรื่องของฝ่ายเทคนิคฝ่ายเทคนิคก็คือฝ่ายจัดการแข่งขันฝ่ายสถานที่ฝ่ายกรรมการตัดสินฝ่ายอำนวยการสะดวกในเรื่องการแข่งขันเนี่ยเราได้ทำไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับตอนนี้สิ่งที่เป็นห่วงที่สุดก็คือห่วงเรื่องผอ.การกีฬาแห่งประเทศไทยประจำจังหวัดจันทบุรีเนี่ย คือยังไม่ขยับ ในเรื่องของงานพวกนี้เพราะว่าฝ่ายอื่นอีกสิบเจ็ดฝ่ายเนี่ยเขาก็ต้องการรอการประชุมกับความชัดเจนที่เขาจะ เอ่อจะทำงานแบบไหนแล้วอำนาจหน้าที่เขาอยู่แค่ไหนในส่วนของอบจ.เองเนี่ยท่านนายกโจ้เนี่ย กับสมาชิกสภาองค์การบริหารเขาก็พร้อมที่จะอนุมัติงบประมาณเพราะมันเป็นหน้าเป็นตาของจังหวัดแล้วกีฬาแห่งชาติเนี่ยมันไม่ได้จัดกันง่ายๆนะครับเราได้รับอนุมัติมาเนี่ยโอ้โหกว่าจะได้รับอนุมัติต้องสู้กันเยอะมากตอนนี้เนี่ยทุกอย่างเนี่ย ไม่มีอุปสรรคปัญหาแต่มีเรื่องเดียวก็คือ ต้องบอกฝากบอกผอ.กกท.ประจำจังหวัดจันทบุรีว่าให้ท่าน ขยันและเร่งอย่าอย่านิ่งดูดายเรื่องงานของจังหวัดขนาดนี้นะครับไม่งั้นเนี่ยมันขยับไม่ได้เพราะท่านเป็นเลขา ของ งาน จังหวัดจันทบุรีอยู่กีฬาจังหวัดท่านเป็นเลขาของ คณะกรรมการกีฬาจังหวัดจันทบุรีอยู่ ส่วนเลขาสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดกับคณะกรรมการบริหารแห่งจังหวัดกับอุปนายกแล้วก็ ในเรื่องของ ประธานชมรมเนี่ยเขาพร้อมกันหมดแล้ววันนี้เขาคิดแผนถึงการคัดภาคที่จะถึงนี้รองรับไว้หมดแล้วกับการที่จะเป็นกีฬาแห่งชาติเนี่ยนะครับอันนี้ต้องฝากด้วยนะครับฝากด้วยเดี๋ยวประชาชนไม่เข้าใจทำไมเงียบจังนะครับแล้วตอนนี้เรากำลังจะทำเรื่องเกี่ยวกับเรื่องสื่อประชาสัมพันธ์ให้มากยิ่งกว่านี้นะครับนอกนั้นระบบเรื่องเตรียมการแข่งขันการจัดสถานที่การดูแลเนี่ย เราพร้อมหมดแล้วครับแล้วก็ท่านนายกเองเนี่ยท่านก็พร้อมเรื่องปรับปรุงสนามกีฬาอยู่แล้ว